นะคะได้มาร่วมงานเซ็นทรัลชิดลมเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้
ค่ะ ก็เหมือนเราสองคนโตมาพร้อมกับ CentralChidlom นะคะ ก็มีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ CentralChidlom ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆ จริงๆต้องบอกว่าโดนัทอะมีโอกาสได้ถ่ายโฆษณา CentralChidlom ตั้งแต่ตอนเข้าวงการเลย
อ๋อ
เราก็เคยถ่ายแคมเปญติดที่หน้าลิฟต์ของ CentralChidlom ด้วยค่ะ วันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้กลับมาเฉลิมฉลองกับการครบรอบของ
อืม
CentralChidlom อีกครั้งหนึ่ง
อืมสำหรับงานนี้มันพิเศษยังไงบ้างคะพี่โดนัท
อืมมันพิเศษตรงที่เรามีมีเอ่อศิลปินนะคะแล้วก็นักแสดงที่หลากหลายนะคะมาร่วมกันเฉลิมฉลองและอย่างที่โดนัทบอกอะว่าโดนัทกับ CentralChidlom น่ะมันมีความผูกพันกันคือเอานอกจากจะเคยเคยถ่ายลิฟต์แล้วเนี่ยก็เคยถ่ายโฆษณาเซ็นทรัลด้วยก็มาถ่ายที่ CentralChidlom เหมือนกันค่ะก็รู้สึกว่าแบบเรามีความทรงจำหลายอย่างกับ CentralChidlom
อืมเรียกว่าเราเติบโตมากับเซ็นทรัลเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
คุณตามมาคะ
ครับ
เขาจะพูดไม่เก่งนิดนึงค่ะ
ครับ
อ่าพี่ตามยังไงคะกับ
ครับครับ คำคำถามใหม่อีกทีได้ไหมฮะ
เซ็นทรัลชิดลม
<laughs> มาร่วมงานเซ็นทรัลชิดลมเป็นยังไงบ้างเราเติบโตมากับ
ครับ
CentralChidlom เลยไหมคะพี่ตาม
จริงๆมันก็ถือเป็นห้างกลางเมืองที่ใครจะไม่แวะมาก็ไม่ได้ครับ ซึ่งเราก็อย่างที่คุณโดนัทเขาบอกเราได้เราได้มาทั้งช้อปปิ้งจริงๆผมซื้อของกันทุกอาทิตย์เราก็แวะมากันที่นี่แล้วก็มาทำงานกันก็มาที่นี่ครับ
ค่ะ
อ่ะวันนี้เขามีโซนเซลล์เยอะมากเลยเราดูสินค้าไหนเป็นพิเศษบ้างคะพี่โดนัท
ก็มี list ให้เขาแล้วค่ะว่าปีใหม่อยากได้อะไร
อ่า
<laughs> ก็มีการแบบถ่ายรูปจริงๆแอบมาถ่ายรูปไว้หลายหลายรอบแล้วค่ะแล้วก็คอยส่งให้เขามีการแจ้งเซลล์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยเนาะพ่อ
ส่งมาเรื่อย
พี่ตามค่ะมีตัวไหนแบบปีใหม่ของขวัญปีใหม่อะไรให้พี่โดนัทค่ะ
จริงๆเอ่อเท่าที่จำความได้พี่โดนัทเขาก็จะบอกว่าไม่ได้ขออะไรมากขอให้เป็น
อันนั้นเป็นสคริปต์อันนั้นเป็นสคริปต์พ่ออันนั้นเป็นสคริปต์ที่ต้องถ่าย
เป็นที่รักก็พออ๋อไม่ใช่ <laughs> อ๋อไม่ใช่
เอ
เออ
อ๋อ
อ
จริงๆก็ไม่เราไม่ได้อยากได้อะไรกันพิเศษหรอกค่ะพอมันเป็นคบกันมานานอยู่ด้วยกันแต่งงานแล้วมันก็เวลาเวลาเราเห็นอะไรเราก็ซื้อให้กันตลอดอยู่แล้วไม่ต้องรอเทศกาลสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ครับ
อืม
วันนี้รู้สึกว่าเรามา enjoy moment ที่นี่มากกว่าค่ะ
อืมอ่าสุดท้ายนี้อยากให้พี่โดนัทฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ
ก็เอ่อดีใจด้วยนะคะกับ CentralChidlom โอกาสครบรอบอีกหนึ่งปีแล้วนะคะก็เราก็ขอบคุณมากๆที่ให้โดนัทกับตามนะคะได้เป็นส่วนหนึ่งของ CentralChidlom ในวันนี้ค่ะ
พี่ตามฝากหน่อยค่ะ
ก็ในวัน สิบสอง สิบสอง นี้ก็ขอให้เอิ่มทุกคนได้มาเขาเรียกว่าอะไรอะใช้จับจ่ายใช้สอยกันอย่างสนุกสนาน เพราะว่าวันนี้เขาก็มีอีเวนต์มากมายหลายศิลปินมาเลย
พ่อจะจับจ่ายใช้สอยไหมอยากสนุกสนานเดี๋ยวแม่จัดให้
แน่นอน
เอาไหม
แน่นอน
เอาไหม
กระเป๋าตังค์อยู่ไหนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้โทรศัพท์
เออ
เอา
ครับผมอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นแท่นเป็น content creator ตัวท็อปแล้ว
อืม
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการที่เราเขาเรียกว่าทำคลิปแต่ละคลิปแต่อะไรอย่างนี้ออกมา
เออจริงๆจุดเริ่มต้นมันมาจากความแบบบังเอิญมากๆเลยว่ามีคนส่งรองเท้ามาให้แล้วโดนัทก็ต้องทำคลิปให้เขาแล้วพอเริ่มทำปุ๊บมันก็เอามีคนชอบแล้วเขาก็เลยชวนเราทำก็เล่นกันก็อ้าวก็โชคดีว่าช่วงแรกที่ทำออกไปแล้วคนแบบเหมือนคนชอบแล้วคน
เออ อืม
feedback ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คุณตามเขาเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆเขาก็เลยสนุกไงเออเขาก็เลยชวนโดนัททำแต่เราอะเราอยู่มานานใช่ไหมแล้วเราก็แบบเราเป็นนักแสดงเราก็มีโอกาสจะได้แสดงตลอดเราก็บางบางวันเราก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าบ้างแต่ว่าจริงๆทุกวันนี้ที่ทุกคนให้ดูคลิปกันนะคะเหตุเกิดเพราะคุณพี่คนนี้เขาแบบเขารู้สึกว่าเขาสนุก
เออเออ เออเออ เออ
ไม่จริงๆจริงๆคือผมทำงาน
ต้องเก็บเข้ามาหน่อย
ผมทำงานประจำมันก็จะมีเวลาทำงานอยู่แต่ว่าพอเราได้กลับมาบ้านมันก็
อ่ะฮะ
มี moment ที่สนุกกับภรรยาที่เราจะได้แบบเหมือนกับช่วยกัน
เออ
คิดทำอะไรแล้วมันก็ออกมาสนุกสนุกก็จะมันก็จะมีตีกันบ้างสนุก
สนุกเหรอ
เออเออเออ
บ้างแต่ก็มันก็เป็นอีกหนึ่งมุมหลังจากที่เราแต่งงานกันมาแบบหกปีอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็มีเรื่องราวใหม่ๆให้เรา ได้ enjoy มากขึ้นได้ได้ได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นก็สนุกดีครับ
เออ ส่วนมากสคริปต์ใครเป็นคนเขียนเขียนสคริปต์เขียนบทขึ้นมา
ช่วยกัน
เออ
ช่วยกันโยนกันครับ
ค่ะ แล้วก็เอาจริงไม่เคยคิดเลยว่าอาชีพที่เขาทำอยู่แล้วก็สายงานที่เราทำอยู่อยู่ๆมันจะวันหนึ่งมันจะมาทำงานด้วยกันอะจริงมันก็เป็นสิ่งที่ดีแหละว่าเออเราได้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบแชร์ไอเดียโดนัทก็จะมีเป็นหน้าที่แบบคอยตบให้เข้าร่องเข้ารอยหรือบางอย่างอะไรเงี้ยทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะก็จะบอกเขาเดี๋ยวนี้เขาเล่นเก่ง
เออ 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 ก็คือตอนตอนแรกๆอย่างที่พี่น็อตบอกว่าตัวตัวเองเป็นนักแสดงทางฝั่งเขาไม่ใช่อยู่แล้วแต่ณตอนนี้ก็คือเป็นนักแสดงแล้ว
ใช่ เขาเป็นนักแสดงนำของช่องเพราะโดนัทจะถ้าสังเกตโดนัทจะขี้เกียจเล่น
เออ เออเออ
เราก็โดนัทต้องเป็นคนถ่ายไงเราก็จะชอบบ่นเขาว่าเวลาฉันถ่ายเวลาโดเวลาแม่ถ่ายพ่ออะพ่อเฟรมสวยแต่พอเราเขาถ่ายเราอย่างเงี้ยเราก็จะดูแบบหน้ามืดบ้างอะไรบ้างภาพสั่นบ้าง
เออ
ผมก็จะตั้งขาตั้ง
ต้องไปเรียนถ่าย
เออ
กล้องไว้
ต้องไปเรียนถ่ายรูปเพิ่มไหมคะพี่ตั๊ก
เออ
เรื่องนี้มันยากจริงๆเนาะ
ตั้งแต่แต่งงานมาไม่เคยพัฒนาเลยนะไม่ทำไม่ได้จริงๆ
เออ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็เล่นเก่งค่ะเขาก็
เออ
เพราะว่าเขาก็จะต้องโดนเคี่ยวเข็ญเวลาเล่นไม่ดีไงเราก็ต้องแบบให้เล่นใหม่
เหมือนอยู่กับเอ่อครูครูการแสดงคนหนึ่งท่านหนึ่งฮะ
เออ
เกินไป
ท่านหนึ่ง
มันยากไหมคะพี่โดนัทในการคิดคอนเทนต์แต่ละแบบแต่ละคอนเทนต์ของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าทำกันเองมันก็จะแบบอิสระแต่พอเวลามันมีลูกค้าเข้ามาเราก็อยากให้เขาได้ในสิ่งที่
อืม เราเป็น
ที่เขาอยากได้แล้วก็เราก็อยากจะทำในสิ่งที่แบบมันเป็นคนเป็นแฟนที่ดูช่องเราทำจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าหลังๆมาเราเริ่มทำกันเก่งขึ้นช่วงแรกมันอาจจะแบบยัง
กุกกุกกักกัก
ยากยังเออหาทางอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกวันก็ต้องคอยแบบเหมือนเราต้องคุยกันอะเราก็ต้องคอยปรับเปลี่ยนบางทีอะแต่ก่อนเนี้ยเขาก็จะไม่ยอมเล่นตามเทรนด์เลย
อืม
เดี๋ยวนี้เขาก็จะยอมบ้างโดก็จะแบบเอ้ยอันเนี้ยฮิตนะอาจจะต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเป็นคนแบบเขาก็จะรู้อะเพราะเขาจะเป็นเขาเป็นแอดมิน
อ่า อ่า
เออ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 
นะคะคุณปาล์ม อาชีพหลักเป็นแอดมินเพจ
ทำทุกอย่างทำทุกอย่างเลยไหมคะพี่ตา
คือคุณปาล์มเขาจะแบบเขาก็จะรู้ว่าเออคน
เออ
ทำงานเช้าถึงเย็นกลับบ้านทำทุก
ดูของเขา
เออ
อย่าง
คนดูของเขาชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาบอกว่าเออเขาอยากให้โดทำอันนี้เขารู้สึกว่าแบบคนน่าจะแบบอยากดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วโดนัทว่ามันก็สนุกดีตรงที่ว่าโดนัทได้แบบแสดงหลายๆบทบาทให้ให้คนดูได้เห็นนะจากที่แต่ก่อนอ่ะคนก็จะเห็นเรา
เออ เออ
ส กเศร้า
ดราม่าอะไรอย่างงี้
เออ เออ
อ่า
ใช่ไหมอย่างตอนเนี้ยก็ดูเอ่อสาธุก็จะเป็นสจเอทุกคนก็จะเข้ามาคอมเมนต์ว่าแบบผมคิดไม่ออกจริงอ่ะคิดไม่ออกเลยค่ะว่าโดนัทจะเป็นแบบนี้ได้ยังไง
อ่า
เออ
ในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกเออมันสนุกดีมันได้รับ
เออ
feedback แล้วก็สิ่งที่ทำให้เราสองคนรู้สึกแบบ happy ก็คือ
Positive energy จาก
ใช่เราจะได้รับคอมเมนต์จากคนดูว่าแบบเออขอบคุณที่ทำให้เขาแบบหัวเราะหรือยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกดี
แต่ทุกคลิปก็ mass จริง
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็มีพลาดบ้างเนาะ
ก็มีพลาดบ้าง
<laughs> ก็มีพลาดบ้างเรียนรู้บางทีเราก็ตลกกันสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ
คนอื่นไม่ตลก
เออ คนอื่นก็จะไม่ตลกด้วย
แล้วพี่ตามจะต้องไปดูแบบเทรนด์เรื่อยๆไหมคะกับการที่จะแบบมาทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
เอ็นดู
ถ้าเป็นเรื่องเทรนด์จะเป็นโดนัทคุณตาเขาจะแบบว่าเขาจะมีสิ่งที่เขา
อ่า
ผมเป็นครีเอทีฟผมจะเออเป็นเหมือนฝ่ายครีเอทีฟผมจะ
อยากจะทำ
เออ
โยนโยนโยนอะไรที่มันแปลกๆให้เขา
บางบางอันมันก็จะแปลกมากก็จะบอกเขาว่าเออขอไว้ก่อนนะพ่ออันนี้ทำไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีกันแบบขัดกันบ้างไหมคะว่าเอออันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
มีฮะมีเขา ผมจะแบบไปในแนวแบบ เรื่องหลุดไปเลยของของพี่โดเขาจะพยายามมีสาระ
อ๋อ
มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีนิดนึงนิดนึงดึงดึงกันนิดนึง
เออเออเออ
ก็ ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะคะช่องของเรา
ช่องของเรา
แต่มันก็มีคลิปไวรัลหนึ่งคือคนก็สงสัยว่าพี่ตามทำงานอะไรจนมีวันหนึ่งไปยืนอยู่บนเวทีใหญ่ อะไรอย่างนี้
อ่าครับก็ยังเป็นที่สงสัยของทุกคนผมโพสต์เรื่องงานไม่มีใครเชื่อแล้ว
คือจะบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าพี่ตามทำงานอะไรเดี๋ยวเราจะมีคลิปที่เป็นคำตอบให้
เออ
เดี๋ยวเราจะมีคลิปออกมาเพราะว่ามันก็เกิดมาจากเนี้ยแหละค่ะว่าเราอ่านคอมเมนต์กันเราก็แบบคนดูถามเยอะมากแต่เวลาที่เขาลงว่าเขาทำงานจริงๆคนก็ไม่เชื่อโอ้เพราะว่าตอนนี้ เราต้องเล่าว่าเดี๋ยวนี้ไปไหนอ่ะเขาเจอคนคนก็จะหัวเราะใส่หน้าเขาก่อนโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไร
น่าเอ็นดู อืมบอกว่าหนูติดหน้าพี่มาจากในโซเชียล
คลิป เออ
หนูเห็นหน้าพี่หนูก็ตลกแล้วก็บอกว่าผมก็จริงจังนะไม่ไม่เอาผมแล้วหรอเลยเนี่ย
เออ ก็ว่าคลิปออกเยอะแต่จนคนไม่นึกว่านึกว่าพี่ดำเป็นเศรษฐีอยู่เฉยๆไม่ต้องทำงาน
ไม่ ไม่เป็นคนทำงานนี่แหละครับ ยังบากบั่นเช้ายันเย็นแล้วกลับมากลางคืนก็ยังมา
<laughs> ยืนยัน เออ เออเออเออ
จริงๆจริงๆเพจเราจะค่อนข้างรู้ค่ะว่าเอ้ยช่วงนี้หายไปพี่โดน่าจะยุ่งอะไรเงี้ยส่วนใหญ่
เออ
ไม่มีพี่ตามจริง
ก็จะเป็นเอ่อจะมีเป็นเป็นโดนัทยุ่งแล้วก็พี่ตามเนี่ยก็คือพร้อมเสมอ
เออ เออแบบนั้น
ลืมตาตื่นมาอย่างแรกที่พูดกับภรรยาก็คือถ่ายคลิปกันวันนี้เราจะถ่ายคลิปอะไรดี
เออ
เรามาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้สังคมกัน
เออเออเออแต่ก็ได้ได้รอยยิ้มกันทุกทั่วนทั่วหน้าแบบนั้น
ก็ขอบคุณสำหรับ feedback ที่แบบว่าเออส่งมาหาเราว่าขอบคุณที่แบบเราทำให้เขายิ้มหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยอืมก็รู้สึกดีมาก
ขอบ
โอเคขอบคุณคร
ๆขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผม
ับ
ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยนะคะ
สาธุเอาไม่ได้
ให้นนท์
สาธุ
สาธุ ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะพร้อมไหมเอ่ยไทย ไม่กิน แฟนรอ ข้างหลังสุดเลยครับ